สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEARYPEARL Channel อีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปย่อยต่อมาจากคลิป Woodbury 2 คลิปเนาะเพราะว่าไป Woodbury มา 2 คลิปไม่ได้อะไรเลยนะ วันนี้เพร์ลก็จะมาซื้อกระเป๋าซึ่งดูในออนไลน์มาแล้วนะคะ ว่ากระเป๋าที่เพร์ลอยากได้อะมันมีอยู่ที่ Bloomingdale แต่ว่าเดี๋ยวจะไปแวะที่ Saks Fifth Avenue ก่อน เพราะว่าจะไปดูว่ากระเป๋าที่อยากได้อะคือมันเป็นสีขาว แต่ที่ Bloomingdale มันมีไซส์เล็ก แต่ว่าเพร์ลอยากได้ไซส์ใหญ่กว่าหน่อยนึงแต่เราไปดูว่าที่ Saks Fifth มันจะมีไซส์ใหญ่หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า วันนี้จะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือยังกันแน่นะคะ เพราะว่า ไปมาสองครั้งสองคราวไม่ได้อะไรเลย ก็แบบว่าค่อนข้าง fail หน่อยเพราะว่าที่ไม่ได้ไม่ใช่เขาไม่มีของขายนะคือเขามีของขายเยอะมาก แต่ว่าเพร์ลอ่ะค่อนข้างจะตั้งความหวังว่าอยากได้กระเป๋าจริง ๆ ก็อยากจะซื้อหนึ่งใบที่ชอบจริง ๆ แต่พอไปครั้งแรกใบที่ชอบก็เกินงบประมาณไปหน่อยนึงก็เลยไม่ได้ซื้อ ไปครั้งที่สองใบที่อยากได้ ก็มีตำหนิซะงั้นก็เลยแบบว่าอดไปนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยแบบว่า เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง มีเพื่อนมาด้วย มีแชมป์นะคะ แล้วก็มีแมท
ค่ะเราก็ถึงแล้วนะคะ Saks Fifth Avenue แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกระเป๋ากันว่ามีหรือเปล่าที่อยากได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันไปเลย
โอ้ยเจอบอยแล้ว อันนี้คือรุ่นที่อยากได้แต่มันเป็นสีดำอ่ะ น่าจะมีสีขาวคือจริงๆอยากได้สีขาวไม่ใช่อันนี้ มันไม่มีสีขาวมีแค่นี้เองเหรอ อันนี้คือ BOYY WONTON นะคะ จริงๆอยากได้สีขาวอ่ะ บอยที่นี่มันน้อยจังเลยเหรอ ไม่มี
อ๋อนั่นเหรอบอย
ใช่
เงินเยอะจังเลยเพื่อน
ไม่คือ บอยไม่ได้แพงมากขนาดนั้น แต่ว่าอยากได้ wonton แต่อยากได้ wonton สีขาวอ่ะ
แต่อันนี้น่ารักอยู่นะ
ใช่เป็น wonton
มันมีสายไหม
wonton มีสายสะพายอีกทีนึง Hi how are you?
ไหนเอาสายออกมาดิอยากเห็น
มันสายต้องมาคล้องตรงนี้ก็สะพาย cross body ได้อีกทีหนึ่ง
นั่นแหละอยากเห็นสายอะว่ามันเป็นยังไงไม่เคยเห็น
ไม่เห็นมีในนี้นะ แต่ประเด็นคืออยากได้สีขาวนะคะ ทีนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป Bloomingdale's กันดีกว่า ถึงตาพระแชมป์ช้อปปิ้งนะคะ
อะไรนี่อะไร
ไหน เทียบกันสองคู่
งูใหญ่มาก อันนี้งูใหญ่มากเลยนะ
สองคู่ ก็แอบชอบคู่นี้นะ
เออเหมือนกัน
ชอบคู่นี้เหมือนกัน
เพราะนั้นมันดู มีอะไร
หล่อ มันแอบหลวมตรงนี้ มันแอบหลวมอะ
Too big?
อยาก a little bit.
Maybe half size?
ยังไง
ได้
สรุปเอานะ
เออ
เอานะ
ตามค่ะแม่ตาม เสียแล้วค่ะหนึ่ง
ปักได้ละ
เสียแล้วค่ะหนึ่ง
อันนี้ที่ซื้อไปก่อน
ลงทางไหนลงทางนู้นปะ
เออกระเป๋ากระเป๋าแล้วใช่ไหม
อืม เดี๋ยวแวะเข้าช็อปกุชชี่ข้างล่างแป๊บนึงนะจะไปถามว่ามีถุงน่องอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวได้เข็มขัดด้วยเหรอประแชมป์
เดี๋ยวที่มันแบบมีงูตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ต้องถามเขาว่ามีหรือเปล่าที่มีงูตัวหนึ่งเออ ดูเป็นของผู้ชายกว่าอันนั้นนะ มีรองเท้าก็ต้องมีเข็มขัดเนาะใส่คู่กัน And are you guys still have like the belt, like the one with the snake?
Yeah, we right here.
อ๋อ men belt, yeah.
อ๋อ เฮ้ยแต่เนี้ย
อันนี้ก่อนนะเอาเลยเหรอ
Yo tengo un estilo atrás. ชอบหรือเปล่า
ถ้าชอบก็เอา ไม่ต้องลังเล so cute มาก
ชอบอะไรอย่างเงี้ยกูใส่อย่างนี้ไม่ได้ตลก
มันสวย มันเป็น GG ตามนี้หนึ่งนะคะ หันมาดูซิ
With snake or without snake?
With snake หันมาดู
Snake อ่ะ
เป็น snake ก็จะดูแมนแมนดี เนี่ย คนสวยจริงนะ จ่ายตังค์ก่อนไม่ถามราคานะ ราคาเท่าไหร่
สวยจริง
ไมันก็อยู่ประมาณ
สวยจริงไม่อิงออน
600 600 700ประมาณนี้ราคาเข็มขัดของกุชชี่
เออมันประมาณนั้นแหละ
เออ
แต่มันก็ ถ้าเป็นกูก็ต้องคิดก่อนเนาะนิดนึง
ก็ต้องถามก่อนเลยเขาแบบว่า
ก็เช็ค
เออ
มีตังค์ไง
เช็คมาก่อนแล้วเช็คมาก่อนแล้วว่าราคามันเท่าไหร่มันก็จะแบบว่า
อ๋อเช็คมาแล้วโอเค
<coughs> นี่เหรอ
โอเคนึกว่าแบบว่า ไม่ต้องถามราคาจ่ายเชิดอะไรอย่างงี้ <laughs> จบแล้วนะคะกับที่แรกก็ได้ของไปนิดหน่อย คือจริงๆเธอได้แค่แอบซื้อถุงเท้าอย่าบอกนะ แกไม่รู้ แต่ว่าแอบซื้อถุงน่องของกุชชี่ไปแล้วป้าแชมป์ได้สองอย่าง
แก้วไม่รู้นะแต่ถือถุงนี้ไปนะ
แต่นี้ของป้าแชมป์เข็มขัดกับรองเท้า
เนี่ยผมหน้าของผู้ซื้อไม่หยุด
หยุดแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ซื้อไม่หยุดฉุดไม่อยู่
ไปกลับบ้านบอกว่าแม่ไปไหนต่อ
เดี๋ยวก็ไปดูกระเป๋าของเพร์ลที่ Bloomingdale's นะคะ ที่ Goodman ไปกัน น้องนกหนาว อ่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป Bloomingdale's นะคะ เพราะว่าที่ Saks Fifth ไม่มีกระเป๋าที่เพร์ลอยากได้ ก็เดี๋ยวไปดูต่อที่ Bloomingdale's เพราะว่าเห็นออนไลน์บอกว่ามีที่ห้างใน Bloomingdale's แต่ว่า ของมันจะมีตั้งอยู่หรือเปล่าเท่านั้นแหละ ต้องรอดู10 โมงแล้วเหรอ
โอ้
อุ้ยแมทเวลาใกล้หมดแล้วนี่
โอ้ยระฆังดังแล้วว่าต้องถอดรองเท้าข้างหนึ่งเราวิ่งแล้วนะ
ไม่มีคนเก็บแล้วมึงอ่ะ
คนเก็บสิ
รองเท้าอะไรคะกุชชี่แล้วเขาต้องเก็บอยู่แล้ว
อุ้ยไปแล้วนะคะ
ใกล้หมดเวลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีอะไรนะ รับงานทานข้าวเหรอคะ 4:30
รับงานทานข้าวทานข้าวเฉยๆไม่ได้เงินนะ
เสียเงิน
เสียเงินด้วย
ถ้าเสียเงินก็ต้องได้เสียตัวปะ ฮะ แมทตี้
ไม่กินหรอก
ไปกินที่ร้านไหน
ฮะ
ไปกินร้านไหน
แถวบ้านนั่นแหละเคทาวนั่นแหละ
โอ้ยบ้านไฮโซนะคะอยู่เคทาใจกลางแมนฮัตตันนะคะสวยและรวยมาก
แน่นอน
สวยและรวยมาก ขอด่าหน่อยเถอะอีดอกอีดอกอีดอก
สวยอะ สวยอะไม่เถียงแต่รวยอะกูขอเถียงนิดนึงได้ไหม
อ่ะก็รวยอยู่นะพ่อมึงรวย
พ่อกูคือใครก่อน
แต่ที่นี่เขาก็มีขอทานนะเมื่อกี้มีคนมาขอตังค์อยู่ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยก็เหมือนประเทศไทยนั่นแหละ
กูดูรวยขนาดนั้นเลยเหรอมาขอตังค์กูหน่อยกูถามก่อน
ดูมองหัวตรวจเท้าก็ได้เลยนะ
อะไรนะ no
มันไม่น่าชูนิ้วกลางเลยเป็นคนทำเป็นคนกล้าร้าวอย่างนี้นะคะมาร์ตี้ เจอแบบนี้ก็สลดใจนะคะ
ขอทานที่นี่เป็นอย่างนี้แหละ เราต้องสู้
นิสัยไม่ค่อยดี
กูหรือมัน
หนึ่ง หนึ่ง ถึงแล้วนะคะ Bergdorf Goodman แต่ที่มัดต้องลาก่อนเพราะว่า มีรับงานทานข้าวไว้ 4:30
ถอดรองเท้าข้างหนึ่งก่อนแล้วค่อยวิ่งไป
ถึงแล้วนะคะ Bergdorf Goodman ไป โอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้มันเป็นอ๋ออันนี้ก็เข้าได้ นี่ปลาด้าแบบนี้น่ารักไหม เจอแล้วนะคะโบย อ้าวทำไมไม่มีสีขาวสีเดี๋ยวบอกนะว่าสีขาวไปแล้ว ร้องไห้นะสีขาวไปแล้วน่ะ มีสีน้ำตาล They say they have this one in white here. Still have it?
They did have the off-white. I can double check for you. It's gonna take me 1 minute though.
Yes, please. Sure, yeah, don't worry.
Giselle,
Giselle's?
I'll be right back.
Sure, thank you very much.
You're welcome.
Appreciate that.
Andrew, we went upstairs.
ตอนนี้นะคะก็ระหว่างรอคุณป้าจีเซลไปหยิบกระเป๋าสีขาวมาให้ก็ลองเอาสีน้ำตาลมาถือก่อนนะ สีน้ำตาลก็ดูน่ารักดี ก็ได้อยู่เนาะ แต่แบบว่าอยากลองถือสีขาวก่อนเพราะสีขาวมัน ถูกใจถูกตามาแล้วเหรอ ไฮ มาแล้วว้า
The last one I have.
โอ้ yes
I'll let you take it. <laughs>
คุณป้าบอกวันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ That's so cute. It's so cute. ดูสิ สีเห็นไหมป้าแชมป์สีขาวสวยกว่า cute มากๆ มันก็ต้อง take care หน่อย จะขอลองถ่ายแบบว่าใส่แบบ cross body ดู ว่าเป็นยังไงถ้าใส่กับ cross body น่ารักอ่ะ น่ารักไหม ชอบ love มาก ตามนะคะ เอาแหละ เอาเลย บัตรพี่แก้วอยู่ในมือดิฉันแล้ว ซื้อค่ะ And they have a box or okay, I take it.
ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะคะกระเป๋า WONTON จาก BOYY ถ้าใครอยากดูคลิป unbox หรือว่ารีวิวนะคะ ไว้เพอจะมาทำให้ดูอีกทีก็แล้วกันเนาะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามคลิปกันจนจบ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้เพอด้วยนะคะ บ๊ายบาย